สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับช่อง Balloon Channel อีกแล้วนะคะ
และก็ช่องเนทนูตอีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ
เดิมนะคะ
ที่เดิม
มุมเดิมเวลาเดิมมุมเดิมนะคะ
เวลาเดิมไหมมุมเดิม เอ อ เออ
ก็คือเราสองคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ
ใช่
คลิปแรกกับเมคคือแบบ subscribe พุ่งมาก ยอดวิวพุ่งมาก
จริงปะ
คือคลิปที่ปีใหม่คอลเลคชันสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะ
จริง
คือเลิศไหมล่ะ
เพราะฉันสวยไง
ฉันสวยไง
สวยขึ้นไหมล่ะเนาะเพื่อความปังเนาะ
ไม่ ไม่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 เธอฟัง เพราะว่าฉันสวยที่สุดในคลิปนั้น
อ๋อ
ให้เธอฟังเพราะว่าฉันสวยที่สุดในคลิปนั้น
อ๋อเหรอ ฉันว่าคนสวยด้านหลังดีกว่าค่ะ
แฟนคลับว่างั้นไหมคะ
วิวด้านหลังเนี่ยดูดูนี่นะคะเพื่อความปัง
ไม่คนนั้นเหรอ
นี่นะคะเพื่อความปัง
ไม่คนนั้นเหรอ คนนั้นเหรอ
สวยมาก คนนี้ก็สวยเด็กนักเรียนหัวเกรียงหัวเขียนนะคะ
โด คนนี้สวยกว่าค่ะนี่เพราะว่ามีฉันนะคะ คิดถึงได้แบบพุ่งกระสวยอย่างนั้น
อ๋อเหรอ อ๋อย้อนเนาะเพื่อความปังนะคะสองคนเรานะคะ วันนี้เรามาทำคลิปอะไรคะพศ
ไอดอลของเราคือใคร
ไอดอลของเราคือใครเนาะดิฉันก็เคยพูดไว้แล้วนะคะทางช่องมารู Channel นะคะทุกคนอาจจะรู้ดีนะคะ
ใช่
ไม่ว่าพี่คนนี้ค่ะ จะโพสต์รูปลงคลิป YouTube โพสต์ Instagram หรือโพสต์อะไรต่างๆ ลงติ๊กตงลง TikTok นะคะ ดิฉันจะไปกดไลค์และคอมเมนต์ตลอดค่ะ ฉันเมื่อก่อนนะจะเป็นรัก แล้วก็ไอดอลของฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้รักมาก แล้วก็ปังมากพี่นาดเอ่ยอะไรเอ่ย
เอ้ ย
ไอดอลของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่นัทเนาะหรือว่าพี่ทีวีทั้งสี่คนและอีกหลาย ๆ คนนะคะ แต่ในแบบทาง แอล จี บี ที คิว ของเราเนาะแม่เนาะคือแบบ
ใช่
แม่จะบนแม่หรือพอโสได้นะคะสับกันไปเนาะเออ
อืมอ่ะ แกก็จะแบบพูดสลับกันไปนะคะ
เออนะคะ แล้วก็แบบพี่นาริสาเนาะคือแบบเขาประสบความสำเร็จมาก
ประสบความสำเร็จมากคือแบบมองพี่นันนิสาเป็นแบบไอดอลแบบ
หรือว่าคุณแม่ตัวท็อปๆเลยก็ได้ค่ะ
ใช่เป็นตัวท็อปๆของพวกเรา คือแบบกระเทยหลายๆคน
ก็คืออาจจะเป็นอะไรกระเทยหลายๆคนคือแบบยังไงคือเราขอพูดแบบศัพท์ว่ากระเทยเลยเนาะแม่เนาะคือ่แบบเป็นตัวแบบต้นๆของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ใช คือเขา คือเขาเป็นแบบต้นแบบให้กับพวกเราใช่
แอล จี บีทีคิว อะค่ะ เพราะแบบ
ใช่แล้ว
กว่าเขาจะมาถึงวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วนะคะกว่าเขาจะมายืนจุดๆนี้ในรายการอะไรคะสะบัดแปรงนะคะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย สะบัดแปรงค่ะ
กว่าจะมาทำคลิปซื้อบ้านซื้อรถต่างๆนานาเขาต้องผ่านความท้อแท้และความเหนื่อยมามากแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วค่ะเนทก็เลยหยิบพี่นัทนะคะเป็นไอดอลของเนทนะคะคือแบบ
ไอดอลของพวกเรากันนะคะ
คือแบบพี่นัทเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่มีความขยันมากเนาะดูจากแบบ
ขยันมากนะคะทำงานนะหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะหยุดแค่สองวัน
นางทำงานไป นะคะ
ทำงานไปสามร้อยหกสิบสามวันค่ะ บางทีก็สามร้อยหกสิบห้าวันเลยไม่ได้พักเลยนะคะ
อื ม ก็คือเอาพี่นัทเป็นไอดอลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็จะทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะคะ
นะคะเราไม่ได้เกาะดังนะคะ เราเห็นเป็นพี่เขาเป็นไอดอลจริงๆนะคะ
ใช่เราเห็นพี่เขาเป็นไอดอลจริง
ตอนที่พี่นัทนะคะโพสต์ใน YouTube เอ้ยลงคลิปใน YouTube ลงในเฟซอาหารน้องมลุนก็จะเป็นแบบเป็นไลฟ์ไลฟ์บางทีก็ไลฟ์แรก บางทีก็ไลฟ์สองไลฟ์สามนะคะ แต่แบบไลฟ์เร็วอะค่ะ แบบคอมเมนต์เร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีคนแบบมาว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ดังบ้างอะไรบ้างนะคะ
ๆไม่ต้องแคร์ค่ะ
ไม่หนูไม่แคร์อยู่แล้วนะคะ
เราเราไม่แคร์คือแบบ
ใช่เพราะเรามีไอดอลของเราแล้วเราจะไปแคร์คนอื่นนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว แต่สำหรับเนทนะคะ มีอีกคนหนึ่งที่เป็นไอดอลนี้เลยก็คือพี่โยชินะคะ โยชิลีลดานะคะ เนทอยากสวยเหมือนพี่โยชิลีลดาธุรพันธ์นะคะ แบบอยากจะเป็นนักแสดงให้เหมือนพี่เขาแบบน่ารักน่ารักสวยเหมือนเขา
แล้วก็อะไรคะ อะไรคืออะไรคะ ที่อยากจะเป็นตามเขา
เป็นมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สค่ะ
อัลเล สนะคะมิสทิฟฟานี่ของเรานะคะ
ใช่เนทอยากเป็นมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์สถ้าเนทลงทุกคนจะเชียร์ไหมคะ ไม่มีเสียง
จับมือกันสองคนนะคะ
เสมอไม่พี่เป็นคนมอบมงให้แกปีต่อไป
อ๋อโอเค
เออ
ค่ะ เราอาจจะลงประกวดปีเดียวกันก็ได้นะคะ หรือคนละปี ถ้าเกิดคนละปีกลัวมันจะไม่ได้มงอ่ะแม่ เราต้องลงปีเดียวกันเลยแล้วฉึกชิงแย่งกัน
เดี๋ยว แล้วมาแย่งกันเองนี่นะ
แย่งกันเองไงคือแบบว่า ใครไม่ได้อ่ะ เราก็ต้องมาใหม่ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะเกินอายุแม่
เฮ้ย
มันจะแก่เอานะ ก็เธอแก่ไม่ได้นะคะ
ฉันก็ไปลงก่อนแกไง
อ่าโอเคเราต้องเองก็ต้องอายุถึงอยู่แล้วนะคะฉันเพิ่งอายุสิบกว่าอยู่เลยหล่อนก็ยี่สิบหกแล้วเอ้ย
ฉันก็ไปลงก่อนแกไปหาประสบการณ์ ตอนนี้ ฉัน ยี่ ยี่สิบ
สิบจะยี่สิบจะยี่สิบ
ฉันจะยี่สิบแล้วจ้า
นะคะ
ยังไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยแต่
อ๋อ
แดดดูพี่บาร์ตี้สิ พี่บาร์ตี้ก็อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นไอดอลของเรา
ใช่
เขา
คือพี่ปาร์ตี้นะคะ เป็นกระเทยจากบ้านนอกหัวโปกอ่ะพูดตรงๆเลยพิษณุโลกเองค่ะ
พิษณุโลกพิษณุโลก เราเคยเห็นเขา
ฉันก็เคยไปเจอที่หนึ่งตอนที่พี่มาสุโขทัยนะ คือพี่ตัวจริงน่ารักมาก ก่อนนางจะไปประกวดมิสทิฟฟานี่ที่เจอนะคะ แต่นางก็ดูแล้วค่ะ หมายเลขอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปเชียร์ให้กำลังใจนะคะ
อืม
ทุกคนนะคะ เพราะมันมีความฝันทุกคนนะคะเราไม่ต้องไปบูล่ลี่กันเองค่ะ
ใช
เราไม่ต้องบูลลี่ใครค่ะ เราดูตัวเราค่ะ ดูตัวเราให้ดีที่สุด ตัวเราดีหรือยังนะคะ
อืม ใช่
ถ้าตัวเรายังไม่ดีเราก็ไม่ควรที่จะไปบูลลี่คนอื่นนะคะ แล้วเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะบูลลี่คนอื่นด้วยค่ะ
ถูกต้อง
แต่ในมุมมองตัวเรานะคะ ถ้าเกิดคนที่มาบูลลี่เรา เราก็ไม่สามารถบังคับให้ใครหยุดบูลลี่เราได้
แน่
แต่เราสามารถทำจากการกระทำค่ะ แสดงความสามารถโชว์ศักยภาพของเราไปค่ะ
ถูกต้อง
คนคนนั้นที่เขามาบูลลี่เราเขาจะยอมรับในตัวเราเองนะคะ
แน่นอนนะคะ แต่สำหรับสำหรับเนนะคะไม่ค่อยเนไม่ค่อยบูลลี่ใครนะคะ เพราะว่าเนเป็นคนที่ห่างไกลโลกโซเชียลมากเลยนะคะ ไม่ค่อยได้เล่นนะคะ
โซเชียลมีเดียนะ
ดูดูจากการลงลงคลิปในช่องของเรานะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลงเลยนะ
น้ำรุนนะคะจะติดมากนะคะเพราะพี่นันนิสาโพสต์รูปทุกวันลงคลิปเกือบทุกวันนะคะ
ใช่ เนทนะคะไม่ค่อยมีเวลาค่ะเนทเป็นคนที่แบ่งเวลาให้กับงานทั้งหมดนะคะ
น้ำรุนก็แบ่งกับเวลาให้เรียนด้วยนะคะทำคลิปด้วยค่ะ
ไม่เชื่อค่ะก็เห็นมึงนั่งเล่นโทรศัพท์เคลียร์เคลียร์อย่างนั้นแหละ
โอ้แม่เราเราก็ไปเรียนไงตอนกลางคืนเราก็แบบกิจวัตรประจำวันนะเรียนนะคะ
อ่าโอเคโอเคให้ให้
คนแบบคนอื่นเขาดูถูกเพศเราแล้วเหยียดเพศเราแล้วแต่อย่าให้มันดูถูกการศึกษาและร่างกายของเราค่ะ
อืม
นะคะ การที่โดนบูลลี่การโดนดูถูกมันไม่ใช่แบบมันเป็นเรื่องที่เจ็บช้ำมากนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้เราพูดถึงเรื่องอะไร
เรื่องไอดอลของเราแต่คือเรามาไอแบบดูถูกบูลลี่นิดนึงเพราะพี่นัทเป็นแบบอย่างของ
อ่า อ่าอ่า
แอล จี บี ที หลายๆคนพี่นัทเคยบอกว่าเราไม่ต้องไปสนคำที่มาดูถูกเราทำดูตัวเองให้ดีหรือยังเราทำตัวเองให้มีความสุขให้มีที่แบบประสบความสำเร็จให้ได้นะคะเราไม่ต้องเราเอาคำพวกนั้นมาคิดได้ค่ะเราเอามาคิดเป็นแรงผลักดันของเราดีกว่านะคะให้เราไปสู่จักรวา
ใช่ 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 ยานวาน
ล
<laughs> อุ้ยแม่งกล้ามใหญ่มากอะ
อุ้ย
<laughs> ฉันจะต้องสวยนะคะ ภายในปีสองพัน
ยี่สิบสองค่ะยี่สิบเอ็ดอะไรคนยังไม่สวยค่ะยี่สิบสองแล้วกันค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ปีสองพันอะไร
สองพันยี่สิบเอ็ดไงคะ
ปีนี้สองพันยี่สิบเอ็ด
เราก็จะสวยสองพันยี่สิบเอ็ดกันเนาะแบบคือแบบปีนี้เลยนะคะ
จะสวยในปีนี้เลย คลิปคลิปที่แล้วเราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าความตั้งใจของเราคืออะไรบ้างเออเนาะ
คลิปที่แล้วแบบว่า ความตั้งใจคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะถ้าเกิดใครยังไม่ดูคลิปก็ย้อนไปดูได้นะคะ
ใช่ค่ะ
หนอเออกระเทยไม่ได้ตลกนะคะ
ใช่ก็เธอไม่ใช่เป็นคนตลกนะคะ
นะคะกระเทยก็มีความสามารถและมีความศักยภาพเหมือนกันนะคะไม่ก็ไม่ว่าจะเพศอะไรก็แล้วแต่นะคะทุกคนมีจุดมุ่งหมายและอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ใช่ค่ะ
ไอดอลของเราก็คือพี่นันนิสานั่นแหละเนาะพี่นันนิสาคือเป็นแบบอย่างแอล
อ่าแบบแบบแบบเอา
จี บี ทีคิวหลายๆคน
เอาจริงๆเลยคือนัทพี่นัทนิสามณีนะคะเป็นไอดอลคนที่หนึ่งของนี้นะคะแล้วก็พี่โยชิลีลาดานะคะเป็นในไอดอลในเรื่องความสวยนะคะความน่ารักแล้วก็ความในแบบที่เขาเป็นนักแสดง
ใช่ไอดอลของหนูมาก มงเป็นที่เนี่ยแล้วก็แบบเป็นนักแสดงต่างๆ
อืมใช่เราชอบเราอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างงี้พี่นัทนี่คือเรื่องความขยันความอะไรอย่างเงี้ย
ขยันแบบหาเงินเก่งมากนะคะ
ใช่
ตอนนี้เห็นแบบเขาซื้ออะไรออฟฟิศสะบัดแปลงใหม่คือแบบเป็นของขวัญสำหรับปีใหม่ปีนี้คอลเลคชันใหม
อืม คือแบบ เลิศมากเรา
่เออเลิศมาก
เราอยากทำให้ได้แบบนั้นเราจึงเอาพี่เขามาเป็นไอดอลนะคะ
เราอยากทำให้แบบนั้นนะคะ อย่างพี่เอแคก็เหมือนกันนะคะคือแบบซื้อบ้านหลังสามสิบล้านคือแบบ
โอ้โหตอนนี้ซื้อบ้านอืม รวยมาก
เลิศมากนะคะ
แล้วก็พี่บาร์ตี้นะคะก็เอาความสนุกร่าเริงของเขานะคะมาเป็นแบบ
ใช่และความแบบไม่สนใจเรื่องคำบูลลี่นะคะตอนนี้นางก็เพิ่งซื้อบ้านราคาสิบสามล้านใช่ไหมคะที่ใจกลางเมืองกรุงเทพนะคะ
ใช่แล้ว ใช่ เฮ้ยคือแบบอันนี้ก็อันนี้ก็คือมีความฝันเหมือนกันนะทั้งพี่สามคนเนี้ยเขาทำงานเก็บเงิน
ใช่ อ่ะอันโรงแบบที่แบบ
ซื้อ
แอล จี บี ที คิว นะคะหลายๆคนหาเงินเก่งนะคะแบบ
ใช่
ประสบความสำเร็จนะคะแต่ถ้าเกิดน้ำรุนประสบความสำเร็จงั้นนะคะน้ำรุนจะมองว่าเป็นประสบความสำเร็จขั้นเริ่มเริ่มต้นเล็กๆเพราะ
ใช่
สำหรับน้ำรุนนะคะน้ำรุนจะไม่มองว่าอันไหนประสบความสำเร็จในชีวิตจริงๆเพราะ การประสบความสำเร็จอะค่ะเราสามารถทำทุกก้าวให้ดีที่สุดอะค่ะ
คือสำหรับนี้นะคะถ้าสมมติประสบความสำเร็จขนาดนั้นคือแบบเนทอยากจะแค่ประสบความสำเร็จ แบบซื้อบ้านซื้อรถทำให้ตัวเราแบบมีความสุขครอบครัวเรามีความสุขใช
และครอบครัวค่ะขั้นแรกนะคะครอบครัวต้องมาเป็นอันดับแรกค่ะ
่ ใช่แล้วค่ะ
เพราะเราเกิดมาเป็นเพศแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ดูถูกพอแล้วแหละไม่อยากให้ใครมาดูถูกครอบครัวของเราค่ะ
อืม ใช่แล้วค่ะ
จะทำครอบครัวให้ดีที่สุดค่ะ
อย่ามาดูถูกครอบครัวฉันนะคะครอบครัวฉันก็เลี้ยงฉันมาดีค่ะ
ใช่นะคะ คือครอบครัวเราน้องดีนะ เข้าใจในเพศของเรานะคะ
ใช่
คือกระเทยนะคะ เดี๋ยวนี้มันก็เปิดกว้างนะคะ ประเทศไทยนะเปิดกว้างนะ แต่ไม่เปิดใจดูนะคะเปิดใจดูว่าเพศอย่างเรานะคะ
เออจริง
เพศอย่างเราก็มีความสามารถมีศักยภาพเหมือนกันนะคะ
ใช่ก็ฝากถึงผู้ชายหลายๆคนนะคะที่ยังไม่เปิดใจ
ไม่เปิดใจ
ที่ยังไม่เปิดใจนะคะรับพวกเรา แอล จี บี ที คิว เข้าไปในใจก็ลองเปิดใจดูนะคะเผื่อแบบเฮ้ยเผื่ออาจจะเจออะไรที่ใหม่ๆใหม่ๆบ้างใช่
ลองลองใหม่ๆก็ได้นะ แต่ดิฉัน
ผู้หญิงก็คือผู้หญิงใช่ไหมกระเทยอย่างเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่แบบ
นะคะจะเป็นแบบดอกไม้ ฉันเป็นกระเทยรักใครไม่เคยนอกใจ
มันเกี่ยวกับฉันที่ฉันพูดตรงไหนเธอ
ไม่ใช่ก็คือเป็นกระเทยไงครับปลอมปลอมเป็นแบบดอกไม้ปลอมๆอยู่ข้างในอะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่เป็นหญิงแท้แต่งแต่กำเนิดนะคะ
อ๋อเป็นดอกไม้ปลอมๆถูกต้อง ใช่
แต่เราก็สามารถที่จะทำได้
ถึงเราจะเป็นดอกไม้ปลอมๆนะคะ แต่เราก็สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะคะ
ได้นะคะเราคือแบบ
เรามีความรู้สึกเหมือนกันใช
เราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นไม่ไปดูถูกคนอื่น่แค่นี้แหละค่ะ ชีวิตกระเทยนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าไปดูถูกคนอื่นมาก
ทำตัวเองให้มีความสุขทำให้ตัวเองแบบ มีรอยยิ้มให้คนอื่นมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม
ๆอืม
่
ถ้าไปดูถูกคนอื่นมากๆเนี่ย แล้วเวลาเราโดนดูถูกอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ
อ่ะแม่เคยคิดอย่างนี้ไหมอ่ะอันนี้คือแบบมันจะมีไอดอลของเราคือใครนะคะ คลิปนี้ไอดอลของเราคือใครพี่นันนิสานะคะ แล้วก็โยงมาเรื่องบูลลี่นิดนึงนะคะ
ได้
คลิปนี้นะคะอ่ะเชื่อว่านะกระเทยหลายๆคนนะคะโดนลงเรื่องงดการบูลลี่หยุดบูลลี่นะคะ
อืมใช
แต่ที่แท้ค่ะ
่
บางคนนะคะสำหรับบางคนนะคะ ไม่ต้องดราม่านะคะ ไม่ต้องแบบมาด่าอะไรกันอย่างนี้นะคะ คือแบบ
อืม
สาวประเภทสองบูลลี่กันเองค่ะ
เออมีเยอะ
เพศที่สามบูลลี่กันเองนะคะมีเยอะมาก
มีเยอะถมเถไปแบบเนี้ย
ใช่ที่แท้นะคะ
ไม่
เพศเดียวกัน เพศเดียวกันมีสิทธิเท่าเทียมกันนะคะ แบบเรื่องรณรงค์เรื่องการบูลลี่เราไม่ต้องมาบูลลี่กันดีกว่าค่ะ
ใช่
นะคะ เรื่องการบูล
และเราไม่ควรไปบูลลี่ใครเลย
ใช่เราไม่ควรเป็นบูลลี่ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิง เพศชาย เพศแอล
ใช่
จี บี ที คิว หรือเพศที่สามเพศทางเลือกของเรานะคะ
เพราะว่าเขาก็เป็นเพื่อนร่วมโลกของเรานะคะ
ใช่นะคะ เป็นมนุษย์เหมือนกัน มีจิตเหมือนกันนะคะ
ใช่ มีจิตสำนึกมีอะไร
นึก มีร้อนมีทุกข์
เหมือนกัน
มีความสุขเหมือนกันนะคะร้องไห้ก็แบบมีน้ำตาเหมือนกันนะคะ
ใช่ เออใช่ค่ะไม่ใช่
แล้วก็มีทำมาหากินเหมือนกันตลอด แต่แบบบางองค์กรอะไรอย่างงี้ก็ยัง
อืม
ติดคำนำหน้าว่า เป็นผู้หญิงที่สวยแล้ว แต่ยังติดคำนำหน้าว่านายนะคะ
นาย
สมมุติอันนี้แบบเป็นผู้หญิงแปลงร่างสวยหมดแล้ว
อืม
แต่นายธีรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่แต่แบบ
มันจะแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แมนแล้วค่ะ คือถ้าเกิดแบบเปลี่ยนนามสกุลนะคะ เปลี่ยนนามสกุล เอ้ยไม่ใช่นามสกุล คำนำหน้าค่ะ มันคือจะเป็นการแสดงถึงสิทธิตนเองเลยนะคะ เหมือนเราไปต่างประเทศไม่ต้องติดต่อมอเลยนะคะ
ใช่
เคยเห็น
เพราะถ้าสมมติว่าไปต่างประเทศนี่คือจะต้องแบบว่าใช่คุณแน่หรือเปล่าทำไมถึงเป็นนายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่นะเหมือนเคยเห็นไหมที่เหมือนแบบคลิปพี่นันไปไต้หวันไหมที่พวกพี่โยชิพี่หมวยโซฮอตติดตมกันอะที่พี่โยชิสวยมากค่ะหนูว่าเป็นผู้หญิงแต่คำนำหน้าที่พาสปอร์ตอะค่ะคำว่าเป็น
เออ <laughs> ใช
นายนะถ้าเกิดจะไม่ผิดนะ
่
ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้สองคนเรามาคู่กันแบบนี้อีกนะคะก็ลืมคอมเมนต์มานะคะ
ใช่ค่ะอย่า คอมเมนต์มา
แล้วกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะเพื่อ
ใช่ช่องนี้ด้วยนะ
เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะ คอลเลกชันใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ดปังและโดนแน่นอนค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เราตั้งชื่อ อี พี นี้ว่าอะไรเดีย
อี พี นี้นะคะ ตั้งชื่อว่า
ไม่ไม่แบบเราตั้งเป็นรายการไหมแบบ
รายการแบบเรื่องเล่าอะไรอย่างงี้ป่ะคือแบบ
เออ
เรื่องเล่าอะไรอีกทีนะคะ ก็ลองคอมเมนต์นะคะ ถ้าเกิดให้เรื่องเล่าอะไรนะคะ
ใช่ให้ชื่อให้ชื่อช่วงอะไรนะคะก็
ให้ชื่อช่วงอะไรนะคะแต่คลิปนี้นะคะก็จะเป็นแบบไอดอลของฉันคือใคร
คอมเมนต์มาเลยนะคะ เออ
และ บูลลี่คืออะไร เออนะคะบูลลี่ก็คือแบบเหมือนแบบจะทำให้กระทบจิตใจคนข้างๆย่ำแย่นะคะ
เออ
แต่คนที่ไปบูลลี่อะค่ะ มันจะความสะใจเนาะ
เออใช่แต่แบบ
คือมันแบบไม่ไม่รู้หรอกค่ะว่าคนที่ถูกบูลลี่จะเป็นยังไงเนาะ
ต้อง
อ่าถ้าใครชอบคลิปแบบเราสองคนอีกนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ก็ไปแล้วนะคะก็อย่าลืมกด
คอมเมนต์มาเลย
subscribe ให้ของเราด้วยนะคะ
ช่องเนทด้วย
อย่าลืมนะคะ ว่าจะให้เป็นรายการอะไรเรื่องเล่าอะไรนะคะ
ชื่ออะไรนะคะชื่อช่วงอะไรนะคะคอมเมนต์มาเลย
ใช่ สองคนเราก็ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย